ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Crystal ราชพฤกษ์ เอส บี Design Square
โอ้ยโอ้ยสไปเดอร์แมนครับ โอ้โห ถึงเปล่าถึงเปล่า ทำยังไงไปทางนั้นจับมนุษย์ โอ้โห ลอยแล้วครับลอยแล้วครับ โอ้โหมุดนะครับ ไปแล้วครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปทางไหนไปทางไหน กอดอก ชิว ขึ้นได้เปล่า ไม่กลัวหรอก จับเหล็กนี้ จึ๊บจึ๊บโอเค จับให้แข็งแรง ชึบ จับเหล็กไว้ นี่ขึ้นได้ครับ ไปทางไหนครับ ไปทางไหนครับ เฮ้ยจะตก นี่สไลเดอร์ทางนี้ นะครับเขาอยู่ในบ้านครับ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
นี่ครับ ปึ๊บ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  ไปลุย ขึ้นอันใหญ่ได้เปล่า โอ้โหปีนแล้วครับ ชึบมองข้างหน้ามองข้างบนมองข้างบนเออมองขึ้นไปข้างบนครับ มองขึ้นไป มองขึ้นไปข้างบนห้ามมองข้างล่างมองขึ้นไปข้างบน เอาละครับโอ้โหเก่งมากเลย มองขึ้นไปข้างบนมองขึ้นไป มองขึ้นไปข้างบน <laughs> ทางนี้อังกฤษ นี่ลูก อะไรเดอร์อยู่นี่ <laughs> กอดอก <laughs> สนุกไหมเร็วมากเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหปีนใหญ่แล้วครับ ฮึบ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  โหนี่มันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นแบบ ใยแมงมุมครับมองขึ้นไปข้างบนครับ จับจับตรงไหนมองขึ้นไปจับตรงไหน เออเก่งเก่งเก่ง จึ๊บจับเชือกไว้ครับ อืมทำอะไรต้องจับเชือกไว้ ไปทางไหนต่อ ทางนี้ ปีนขึ้นไปอีก ปีนได้เปล่า หนูปีนได้ปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวตกเหรอ นี่ไปได้อันนี้อ่ะ นี่อังกฤษ ขึ้นอันนี้อ่ะ อังกฤษครับ ปีนขึ้นไป นี่ครับเขาขึ้นอุโมงค์ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโอ้โห เป็นตะข่ายเลยครับเพื่อนๆ โอ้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 โหเป็นด่านนะเป็นด่าน ผจญภัยครับ นั่งลงสไลด์เลย นั่งลง เออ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  เออเออโอ้ยระวังครับระวังครับ มองขึ้นไปข้างบน จับเหล็ก จับเหล็ก จับเหล็กครับ อืม มองขึ้นไปข้างบน ได้ ยืนขึ้น ยืนขึ้น ได้ เห็นไหมโหนั่นมีกล้องด้วยอ่ะ ตรงนั้นมีกล้องส่องทางไกลด้วยครับเพื่อนๆ ส่องมาทางฟ้าได้เปล่า หมุนหมุนหมุนดู ส่องต้นไม้ ส่องนก ส่องนก ส่องนกได้เปล่าโหไม่ได้หรอก อันนี้เด็กโตเล่น น้องกีดยังเล่นไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก ลงสไลเดอร์อย่างเดียวลูก
ไม่กลัวเหรอลูกมาทางนี้ดีกว่า
ลงสไลเดอร์ได้อย่างเดียวครับ น้องกีด ลงสไลเดอร์ลูก โอ้โห ส่องส่องเขาชอบส่อง ตูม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 โอ้โหไปไหนเล่นสไลเดอร์ลงมา ไหน
อันนี้ไม่ค่อยสไลด์เลยแต่ว่าอันนู้นแบบพูดพูดเลยอ่ะ
อันนั้นแรง
นู่นไงอันนู้นเล่นยัง
ยังยัง ยังครับ ยังเด็กอยู่ครับ โอ้โห โอ้โห หนูทำได้เหรอ หนูจะได้เหรอลูก ไม่ได้หรอก อันตรายอันนี้
ป้าป้าจะเป็นไหม
เป็น
เอามา จำ
ฮะ <laughs> ให้ป้าทำเหรอ โอ้โจรสลัด
ที่เราต้องสลับ
โจรสลัดมา ขึ้นเรือเร็วเร็วเร็ว ขึ้นเรือเร็ว <laughs> เฮ้ยอย่าตก <laughs> ตกใจหมด <laughs> ตุ้ม ตุ้ม เออ เนี่ยเพื่อนปึ๊บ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  พี่กระโบ อังกฤษอยู่ไหน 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 พี่กระโบ อังกฤษอยู่ไหน พี่กระโบ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก วิ่งดีๆดูทาง เพื่อนตรงนี้มีไดไอซ์ออกมาก็ควันออกมาด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้นไม้ บ๊ายบาย สไลเดอร์ไป <laughs> นี่แหละ โอ้ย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  ติดไม่ลื่นนะครับ <laughs> สะดุด